สวัสดีค่ะแตงหวานนะคะ วันนี้มีส่งมอบรถหนึ่งท่านนะคะ ลูกค้าคุณชัยวิวัฒน์จากพิมายนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงลูกค้ากันนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้รับรถเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้น้องชัยวิวัฒน์มารับรถกับพี่แตงรถรุ่นอะไรคะ
ไฮแลนเดอร์4ประตูตัวสูง LDA ครับ
ซื้อรถกับพี่แตงเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวน้องชัยวิวัฒน์รีวิวให้ลูกค้าฟังหน่อยค่ะ
อ๋อก็ คุยกับพี่แตงทำอะไรก็ผ่านง่ายครับ
ไฟแนนซ์ผ่านง่ายเนาะ
ไฟแนนซ์ก็ผ่านง่าย
ค่ะแล้วก็ติดต่อกับพี่แตงเนี่ยตลอดเลยเนี่ย ติดต่อง่ายไหม
ต่อง่ายครับตอบตลอดเลย
ติดต่อง่าย โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถ ISUZU ไปใช้งานนะคะ ก็โทรหาเซลล์แตงหวานได้นะคะ ที่เบอร์ 0924271249 นะคะสำหรับวันนี้แตงและน้องชัยวิวัฒน์ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ